หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่ง ที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายประลำประกัน ลูก ไม่อยู่กับผู้ให้กำเนิด ต้องถูกยกให้คนอื่นนำไปเลี้ยงอย่างลำบากเพราะ เพราะในอดีตลูกก็เคยยกลูกของตัวเองไปให้คนอื่น อีกทั้งมีกรรมแห่งความตระหนี่ จึงถูกยกให้ไปอยู่กับครอบครัวที่ลูกต้องไปกลำงานหนักจ้ะ ที่ต่อมาลูกได้พบแม่ผู้ให้กำเนิด บุญได้เคยเลี้ยงบิดามารดาอดีตที่มีอยู่บ้าง ทำให้แม่ผู้ให้กำเนิดคิดถึง แล้วก็ตามมาจนมา พบลูก พ่อที่เมืองจีนตายในสมัยสงคราม เพราะเป็นทหารจำเป็นทหาร ตายใหม่ๆก็ไปเป็นกายสัมภเวสีล่อนเล่อยู่ไม่รู้จะไปไหน ลำบาก ต่อมาได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้มีสภาพดีขึ้น คือกายใสขึ้น หลังจากที่โทรมมานาน และก็มีอาหารทิพย์กิน แต่ยังต้องไปอาศัยวิมานภุมมเทวาชั้นสูงอยู่จ้ะ คือยังต้องไปอาศัยวิมานคนอื่นอยู่ไปเป็นบริวารครับ แม่เลี้ยงตายแล้วเนี่ยไปเป็นภุมมเทวาสาย โดยไปเป็นบริวารเขาอีกทีหนึ่งจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นบริวารเขาอยู่ แม่ผู้ให้กำเนิดตายแล้วก็ไปเป็นภุมมเทวา ที่ดีกว่าพ่อหน่อยหนึ่ง ดีกว่าพ่อและแม่เลี้ยงหน่อยหนึ่ง คือมีวิมานเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านภุมมเทวา ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้กายท่านสว่างขึ้น สาวขึ้น สวยขึ้น วิมานใหญ่ขึ้น และก็ใสขึ้นหน่อยหนึ่ง ท่านทั้งสามตอนนี้โออเลิร์ตดีใจสุดขีดที่ได้รับบุญจากลูกที่อุทิศไปให้ และดีใจที่ลูกยังคิดถึงท่านจ้ะ ลูกและสามีถูกจับคลุมถุงชนทั้งที่ไม่ได้ชอบพอกันมาก่อน เพราะ เคยเป็นสามีภรรยากันมาในอดีต ได้เกิดในสังคมเกษตรกรรมได้เลี้ยงปศุสัตว์ และมักจับสัตว์ ให้มาแต่งงานกันจ้ะ แต่ก็ได้มีบุญที่ทำร่วมกัน จึงทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ดังนั้นชาติต่อไปก็ ยังมีวิบากกรรมอยู่นะลูกนะ กรรมที่จะต้องถูกคลุมถุงชน การที่ลูกงดยาเพิ่มความดันกับสามี แล้วก็ค่อยให้หมดลมหายใจไปนั้นก็ไม่ได้เป็นบาปอะไรเพราะเพราะเพราะ เพราะเขาหมดอายุแล้ว เหมือนคนนอนหลับไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว และ ไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่อยู่ได้เพราะเครื่อง ที่ลูกได้พยายามประคองดาบไปเขาอยู่ จึงวิบากกรรมใดจ้า สามีชอบสะสมพระเครื่อง พระเจ้าเป็นนิสัยนับถือของขลัง กับสะสม เด็ก ติดข้ามมา แต่ ใส่ ถ้าสะสมธุรกิจ ก็ไม่ได้บุญ ถ้าถือเพราะว่าเป็นของเก่า ก็ไม่ได้บุญ แต่ถ้านับถือเพื่อเจริญพุทธพุทธติ และลึกนึกถึงพระเจ้านึกถึงคำสอนของพระองค์ท่าน ปฏิบัติคำสอนท่าน อย่างนี้จึงจะได้บุญ การส่องพระเช้าเย็นเพื่อดูเนื้อหาของวัสดุ ที่ทำว่าแท้หรือไม่แท้ เก่าหรือใหม่ อย่างนี้ไม่ได้บุญ ไม่ได้ถือว่าเป็นการเจริญพุทธานุสติจ้ะ ถ้าทำดังกล่าวก็จะมีเชื่อแห่งความหลงซะด้วย ไม่ได้เจริญทางปัญญา เพราะติดในมวลสาร เพราะติดในเครื่องรางของขลังและมวลสารมากกว่าติดในเนื้อหาของธรรมะ สามีตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวา เพราะบุญที่ทำบ้างตามประเพณี ส่วนที่ลูกนำพระเครื่องของสามีมาแจกเป็นของที่ระลึกแก่ที่มา จนทำให้ทุกคนอารมณ์ดีใจเนี่ยก็ทำให้สามีได้บุญบ้าง เพราะถือทานอย่างหนึ่ง เป็นการให้อย่างหนึ่ง แต่ใดอะไรก็ไม่ได้ไปเอาไปเจริญสติ จึงไม่ค่อยจะได้บุญเท่าไหร่จ้ะ ขณะนี้สามีกำลังตื่นเต้นกับสังคมและสิ่งใหม่ๆจึงไม่ค่อยได้สนใจในเมืองมนุษย์ ส่วนพระเครื่องที่เหลืออยู่ลูกก็ควรนำไปถวายพระที่ท่านกำลังสร้างวัด โดยเฉพาะวัดร้างให้หรืออะไรนั่น หรือสาวัดลุ่งไม่ให้เป็นวัดร้างนั่นแหละ เพื่อท่านไปแก่ผู้มาทำบุญสร้างวัดลูกและสามีก็จะได้บุญด้วยจ้ะ ตอนนี้เป็นอากาศเทวานี่ สามีเส้นเลือดสมองแตกเพราะวิบากกรรมในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมในชาติดังกล่าว ได้ฆ่าสัตว์ได้สั่งและทำเอง สั่งให้ทุบหัวสัตว์มั่งทุบหัวสัตว์เองมั่ง เพื่อนำไปขายแล้วก็ทำอาหาร วิบากกรรมนี้ตามมาส่งผลจ้ะ ที่ลูกฝันว่าสามีมาหาก็เป็นเรื่องของความคิดถึง เพราะตอนนี้เทพบุตรใหม่กำลังเรียนรู้และตื่นเต้นกับสังคมใหม่อยู่จ้ะ สามีมีใจใสพอประมาณตายแบบหลับและตื่นขึ้นเป็นอากาศเทวาดังกล่าวจ้ะ ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้ ก็ยิ่งทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ ได้ฝากข้อความไปถึงสามีแล้วเทพบุตรใหม่แล้ว และเทพบุตรใหม่ก็ดีใจฝากขอบคุณมาจ้ะ ลูกๆทุกคนเป็นเด็กน่ารักเชื่อฟังพ่อแม่มาตลอดเพราะ บุญที่เคยทำทานในความเคารพมาในอดีต มาส่งให้มาส่งผลให้บุตรธิดาได้อยู่ในวัด ลูกสาวคนที่สองรักการสร้างบารมีมาก ได้มาช่วยศาสนาก็จะอันนี้คือ จะทำให้มีบริวารพรรคพวกเพื่อนพ้องที่ดีมากมาย จะเป็นผู้มีปัญญาไปทุกชาติจ้า ลูกและครอบครัวสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงโดยบางชาติก็เจอกัน บางชาติก็ไม่เจอกัน การสร้างบารมีกับหมู่คณะยังไม่ต่อเนื่องจ้ะ สามีของลูกก็มีสายบุญอยู่กับหมู่คณะบ้างแบบเบาบาง แต่ได้บุญช่วงท้ายก่อนตายจึงส่งให้ไปเกิดเป็นอากาศเทวาจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันอีก ก็ให้ลูกและครอบครัวตั้งใจสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่ เหลือเชื่อ แต่จริง
เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล นั้น เชื่อกฎแห่งกรรม
因果之律，内心无比，警惕神经，弃恶从善，存心敬意，撒手成欢，必会往生地狱。该知的事，非知不可，轮回海，逃脱不得，无一能够侥幸获胜，之旅纠缠不舍。
即使我日子的神仙天人，同样无法逃遁。
天网恢恢，过有阴平，尊卑贵贱，听凭恶业或善行。
心弦愁彻，必追不到，恶果之毒，恶道跳跃，心境明了，相普及，功德庇佑，将往生福乐之地。因果之律，名利警惕神经，弃恶从善，存心敬意，撒手尘寰，必会往生地狱。因果之律，内心无敌，警惕神经，弃恶从善，存心敬意，撒手尘寰，必会往地狱。无人逃脱因果之律，明理之人必行因果之律。无人逃脱因果之律，明理之人必行因果之律。
无人逃脱
无人逃脱
因果之律，
因果之律，
明理之人
必行因果之律。
无人逃脱
无人逃脱
因果之律，
因果之律，
明理之人。
必行因果之律。名利人必行因果之律。